นี่ครับ มะกรูดใบมะกรูดทอด ใบมะกรูด กระชายขาว หอมแดง ขิง พริกทอด กะหล่ำ แล้วก็ปลานิล กระชาย มะแขวน ขิงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาพริกไป ตำนะครับ แล้วเราก็จะเอามายัดตรงนี้นะครับเนี่ยยัดตรงนี้แหละครับ แล้วเราก็จะเอาไป นึ่งนะครับ มาดูกันนะ นี่ครับปลานิลนะครับ เราเอาเครื่องที่เราตำแล้วยัดในท้องมันแล้วก็ลูบๆตัวมันนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องดีๆกันนะครับ เราก็เอาเกลือ โรยไปนิดนึง เกลือครับ แล้วก็ ซีอิ๊วนะครับราดไป นึ่งซีอิ๊วด้วยนะครับ
พ่อ พ่อนะพ่อ ทำแม่ใจหายใจคว่ำหมดเลย แม่นึกว่าแม่จะไม่เห็นหน้าหล่อๆของพ่ออีกแล้วนะเนี่ย
ก็น้ำปลา ลงไป นิดหน่อยครับ
ไม่เป็นไรหรอกแม่ คนอย่างพ่อนะไม่ตายง่ายๆหรอก
นี่ครับ
พูดอย่างนี้ไปเถอะ
สีสัน นะฮะ
หนูก็เป็นห่วงแทบแย่
แล้วเราก็ ยกไป
แล้วพ่อไปทำอีท่าไหนล่ะ ถึงไปโดนสารเคมีที่ไอ้หวังมันทิ้งเอาไว้น่ะ
นี่เลย โอเค แล้วก็ตั้งไฟ นะครับ ตั้งไฟได้เลย นี่ครับ เอาไปนึ่งนะครับ จัดไป โอ้โห สวยมากเลยครับเนื้อสวยเนื้อปลาสวยมากครับปลานึ่งครับ
ผมจะดูแลให้อย่างดีที่สุดเลย
ฉ่ำเลยนะ สุกแล้วครับ
ไม่ต้องห่วง
สุกแล้ว เสริมด้วยไข่ด้วยฮะ ก็เอากระทะ ตั้งไฟนะครับ
บอกให้หนูกิน แต่พี่หวังจะผีเข้าได้นะ ระวังเถอะ
ตั้งให้ร้อนหน่อย
โดดเอาหนูก็หนีไป ทำให้เราไม่มีข้าวกินนะพี่หวัง
เดี๋ยวเราจะเอา
หนีไปเหรอ
กะหล่ำไปทอดลง
ใช่จ้ะ
ไปเลยนะครับ
ในนิทานของเราเคยแม่โกหกเคยน้อยใจแล้วก็หนีจากโลกมนุษย์ไปละ
ไฟมันเริ่มแรงขึ้นแล้วน้ำมันไม่ต้องเดือดมากนะ
อดอยากไปนานมาก
เอาแบบ
คนจะตามน้องกลับมาได้แทบแย่
ให้มันดูแบบว่า ชุ่มฉ่ำหน่อย
มันคือดาวของข้า
ด้วยน้ำมันหอย ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไปนิดนึงนะครับไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ เอาไปผัดรวมกันไป ปิดไปนิดนึง ไม่ต้องเอา สุกมากจนเละนะครับไอ้พอดีพอดีนะครับนี่นะครับ หอม นะปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็คือให้มัน ทำความร้อน ในกระทะนิดนึง นะครับ สวยงาม แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือ ปลานิลนึ่งนะครับ
สมูทตี้ครีม
ผัดผัก น้ำปลานะ
ไม่มีวันหยุด
นี่ครับผม
แมนดาริน
สวยงาม น่ารับประทานมาก
น้ำส้มดีโด้พับวิตามินซีสูง
ปลานิลนึ่งสมุนไพร
9ต้องดีโด้แม็กซีทุกวัน
ห่างไกลโควิดนะครับ
ให้จ่ายค่ามือถือ